สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะนักศึกษาที่เลือกลงชุดวิชานี้ค่ะ 32476 ค่ะ ชุดวิชานี้ประกอบไปด้วย 2 วิชาด้วยกันค่ะ คือการตลาดสถาบันหรือ Institutional Marketing ค่ะ และการตลาดบริการ Service Marketing ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเรียนอะไรกันบ้างกับชุดวิชานี้ ประกอบไปด้วยการตลาดสถาบันนะคะ นักศึกษาจะได้เรียนขอบเขตลักษณะของตลาดสถาบันนะคะ การวางตำแหน่งกลยุทธ์การตลาดทั้งหมด แล้วก็การแบ่งส่วนการตลาดนะคะ พฤติกรรมผู้บริโภคที่เป็นตลาดสถาบันค่ะ แล้วยังรวมไปถึงการเลือกตลาดเป้าหมาย แล้วก็กลยุทธ์ตลาดสถาบันด้วยค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ตลาดสถาบันก็คือองค์กรธุรกิจนะคะ หรือการติดต่อหน่วยงานราชการอะไรก็ตามที่ขายกันนะคะ ระหว่างองค์กรถึงองค์กรค่ะ น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองมาดูค่ะ การตลาดบริการหรือ Service Marketing นะคะ เขาบอกว่าการบริการเนี่ยเป็นส่วนประกอบถึง 70% ของ GDP ประเทศไทยเลยค่ะ ดังนั้นหลายคนก็สนใจชุดวิชานี้ถูกไหมคะ ความหมายของการบริการคืออะไร ลักษณะบริการคืออะไรคะ เราก็จะมาหาคำตอบด้วยกัน แล้วก็รวมถึงพฤติกรรมผู้บริโภคในตลาดบริการด้วย การกำหนดนะคะ ลักษณะกายภาพ บทบาทของพนักงานนะคะ การวางตลาดเป้าหมายของตลาดบริการ และรวมถึงกลยุทธ์การตลาดบริการ ซึ่งเพิ่มเติมจากกลยุทธ์การตลาดทั่วไป ที่เราได้เรียนกันไปในการจัดการการตลาดค่ะ เพราะมันจะมีถึง 7P ด้วยกันทีเดียวค่ะ ดังนั้นอย่าให้พลาดเลยนะคะ เรามีวิดีโอคลิปให้ดูสำหรับ 15 หน่วยในชุดนี้เลยค่ะ ดังนั้นหวังว่านักศึกษาพอเรียนจบนะคะ เราจะได้ตามวัตถุประสงค์ของชุดวิชานี้เลยค่ะ คือมีความรู้ความเข้าใจทั้งแนวคิดลักษณะตลาดแล้วก็กลยุทธ์การตลาดค่ะ ของทั้งตลาดสถาบันและตลาดบริการค่ะ <laughs> นะคะ ดังนั้นนะคะ นักศึกษาต้องตั้งใจเรียนให้ดีนะคะ อาจารย์เนจะให้ตัวเลขไปเลยค่ะ จะเรียนชุดวิชานี้นะคะ 12 2 1 ค่ะ <laughs> 12 คืออะไรคะ 12 คือศึกษาด้วยตัวเองผ่านเอกสารการสอน 15 หน่วยค่ะ เรามี 2 เล่มนะคะ เล่มหนึ่งการตลาดสถาบัน เล่มหนึ่งการตลาดบริการค่ะนะคะ ศึกษาแบบนี้ 12 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ นี่คือตัวเลข 12 แล้วนะ ตัวเลข 2 ค่ะ ประเมินผลตัวเองค่ะ ทั้งก่อนและหลังเรียนด้วยนะคะ ในแต่ละหน่วยจะมีแบบประเมินผลให้ และรวมถึงกิจกรรมที่อยู่ท้ายเรื่องค่ะ เราก็มีแนวตอบให้ด้วยนะคะ แอบปิดแนวตอบไว้ก่อนนะ เราก็ตอบกิจกรรมก่อน แล้วค่อยมาเปิดดูแนวตอบดูเฉลยค่ะ แล้วเหลืออีก 1 ชั่วโมงไว้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมอื่นเพิ่มเติมค่ะ ดังนั้น 12 2 1 นะคะ ถ้าทำอย่างนี้แบ่งเวลาแบบนี้ 15 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ โดยที่ไปสัปดาห์ละ 1 หน่วย นักศึกษาทำข้อสอบได้อย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งวิธีการประเมินผลของเรานะคะ ใช้การวัดผลโดยการสอบค่ะ นักศึกษาจะได้เข้าไปสอบแบบ multiple choice ค่ะ มี 5 ตัวเลือกเหมือนชุดวิชาอื่นค่ะ ดังนั้นอวยพรให้นักศึกษาทุกคนได้ H นะคะ Honor หรือ S ก็ได้ค่ะนะคะ ดังนั้นตั้งใจดูวิดีโอคลิปของเรานะคะ เรามีวิดีโอคลิปให้ทั้ง 15 หน่วยเลยค่ะ คอยติดตามนะคะ